เอา ร่วมด้วยช่วยกัน ทำถนนเข้าเมรุเข้าศาลาพักศพ เพราะว่าช่วงฤดูฝนมานี่ ถ้ามีการมีงานหรือว่ามีผู้เสียชีวิตก็สิเดินทางเข้าไปลำบากจักหน่อยจัดงานยากเพราะว่าน้ำท่วม ต้องทำทางเข้าไปทำถนนเข้าไปที่ศาลาพักศพ เมรุ บ่มีค่าแรงนะครับซอยกันสุผู้สุคนแรงจากชาวบ้านช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ
เอาไหม
ช่วยกันคนละไม้คนละมือ แรงจากชาวบ้าน ทำถนนเข้าเมรุศาลาพักศพ เพราะว่าช่วงฤดูฝนมาน้ำท่วม วัดบูรพารามบ้านนาตุ่นหมู่3ตำบลหนองมะทองนะครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ทางเข้าเมรุ ช่วงฤดูฝนมาน้ำก็จะเยอะน้ำท่วมเดินเข้าลำบากถ้ามีผู้เสียชีวิต จะต้องทำถนนเข้า ใช้งบประมาณ 40,000 บาท ประมาณ 40,000 บาท ตัวเลขกลมๆ 40,000 อาจจะขาดบ้างหรือว่าอาจจะเกินก็อยู่ประมาณนี้แหละไม่น่าจะเกิน 40,000 บาท ถนนเข้าศาลาพักศพวัดบูรพารามบ้านนาตุนหมู่3นะครับ ก็ร่วมแรงร่วมใจช่วยกัน ทุกคนทุกฝ่าย ตอนนี้ก็เป็นการเก็บรายละเอียดของงานช่างปูน กำลังเก็บรายละเอียดอยู่ เพราะว่าเป็นศาลาพักศพเวลามีการมีงานมีผู้เสียชีวิตก็ น้ำก็ค่อนข้างจะเยอะน้ำท่วมก็เลยต้องทำถนนเข้ามาที่ศาลาพักศพ ใช้งบประมาณทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ 40,000 บาท ตัวเลขกลมๆขาดเหลือก็อยู่ประมาณนี้แหละ 40,000 บาทเป็นงบประมาณของทางวัดนี่แหละ แต่ว่าค่าแรงก็ไม่ได้ จ่ายออกค่าแรงก็ชาวบ้านช่วยกันทุกคนร่วมไม้ร่วมมือกัน ทำแต่เช้าแล้ว ตอนนี้ก็บ่าย 4 โมง ก็น่าจะเสร็จ ครับ ขอบคุณด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ Pc. Maruay ข่าวสารสาระและบันเทิงด้วยนะครับ อ้าว ช่างเทคนิคหรือว่าการเก็บรายละเอียดของงาน โอ้ ช่างปูนมืออาชีพเลยนี่ มีแต่มืออาชีพมือสมังทั้งนั้น ของแท้ของแท้ เก็บงานรายละเอียด นี่ก็จะเป็นศาลาพักศพนะครับ เวลามีการมีงานผู้เสียชีวิตก็จะมาจัดงานกันที่นี่ ก็ทำถนนหรือว่าทำทางเดินเข้ามาที่ศาลา เวลาน้ำท่วมมาก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง ก็เลยต้องจำเป็นต้องทำถนนเข้าไป ทำถนนเข้ามาที่ศาลาพักศพแห่งนี้ ก็ด้วย ช่วยกันทุกคนทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นช่างไม้ช่างปูนหรือว่าช่างทั่วๆไปแหละในชุมชนของเรานี่แหละ ร่วมด้วยช่วยกันทุกๆคน
เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ ธรรมดาแล้วเฮาก็ช่วยกันเนาะ
ทำถนนเข้า สู่พระเมรุหรือว่าเมมนั่นเอง บ้านหลังแรกทุกคนก็คือสิมีแล้วเนาะบ้านหลังแรก หรือว่า รถยนต์คันแรกก็คือสิมีแล้ว เดี๋ยวคือบ้านหลังสุดท้ายของทุกคนแหละกำลังทำถนนเข้าไป ทุกคนที่จะต้องมาเจอมาพบกันที่นี่เพราะว่าเป็นบ้านหลังสุดท้าย ทำถนนเข้าไปที่บ้านหลังสุดท้ายของทุกๆคน ที่จะต้องมาพบปะหรือพบเจอกันที่นี่แหละ ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ บ่มีผู้ใดปฏิเสธได้ความตาย เพราะว่านี่คือบ้านหลังสุดท้ายของทุกๆคน สวัสดีครับ